การสกัดแยก ดี เอ็น เอ จากแบคทีเรียอีโคไล อุปกรณ์การทดลอง เชื้ออีโคไล กล่องทิปส์ขนาดต่างๆ หลอดทดลอง ไมโครปิเปต ที บี อี บัฟเฟอร์ ที อี บัฟเฟอร์ ฟีนอลคลอโรฟอร์ม วิธีการทดลอง ปรับปิเปตเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ นำปิเปตใส่ลงไปในปลายทิปแล้วยกขึ้นมา จากนั้นดูดเชื้ออีโคไลจากในหลอดฟลาสก์ และบีบใส่ในหลอดทดลอง แล้วนำเข้าเครื่องปั่นเหวี่ยง วางให้สมดุลกัน จากนั้นปิดฝาชั้นในและฝาชั้นนอก ตั้งค่าความเร็วที่ ห้าพัน อาร์ พี เอ็ม ใช้เวลาทั้งหมด สาม นาที แล้วทำการปั่นเหวี่ยง นำออกจากเครื่องปั่นเหวี่ยงจะเห็นการแยกชั้นของอาหารเลี้ยงเชื้อและตัวเชื้อ จากนั้นเติม ที อี Buffer ในหลอดทดลองที่มีอีโคไล ยี่สิบห้า ไมโครลิตร และทำการ vortex ด้วยเครื่อง vortex หลังจากทำการ vortex แล้ว ให้เติมฟีนอลคลอโรฟอร์มลงไป ยี่สิบห้า ไมโครลิตร และทำการ vortex อีกครั้งหนึ่ง แล้วนำเข้าเครื่องปั่นเหวี่ยง จากนั้นก็จะเห็นการแยกชั้นกันทั้งหมดเป็น สาม ชั้น ทำการดูดของเหลวชั้นบนสุด ใส่หลอดใหม่ในปริมาณ สิบ ไมโครลิตร ห้ามให้มีตะกอนติดอยู่ แล้วใส่ลงไปในสีติดตามที่มีสีน้ำเงิน ต่อมาทำการเตรียมอะการโรสเจล โดยใช้อะการโรสเจลและ ที บี อี Buffer ผสมกันแล้วนำไปผ่านความร้อน จะได้ของเหลวใส เมื่อได้อะการโรสเจลที่ผสมเรียบร้อยแล้วก็นำมาเทในถาดเซตตัว เพื่อให้ตัวเจลนั้นเซตตัว เมื่อเจลเซตตัวแล้วก็นำไปวางในถาดที่ใช้สำหรับรันเจลอิเล็กโทรโฟโตไลซิส ในถาดอิเล็กโทรโฟโตไลซิสจะมีบัฟเฟอร์ที่เป็นชนิดเดียวกันกับแผ่นเจลคือ ที บี อี Buffer จากนั้นทำการนำตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ที่ทำการ loading ไว้มาใส่ในช่องสำหรับรันเจลจำนวนทั้งหมด สอง ตัวอย่าง ต่อมาทำการตั้งค่าและจ่ายกระแสไฟฟ้า จากนั้นสังเกตการรันเจลของตัวอย่าง ดี เอ็น เอ เมื่อทำการรันเจลตามเวลาที่กำหนดแล้วให้นำมาวางไว้บนแท่นสำหรับส่อง เรียกว่า ยู วี จะปล่อยแสง ยู วี ออกมาทำให้เห็นการเกิดการเรืองแสง สรุปผลการทดลอง จากการทดลองนี้เราสามารถอ่านค่าน้ำหนักโมเลกุลของ ดี เอ็น เอ ได้จากแถบสีและความเข้มที่มันแตกต่างกันออกไป